สำหรับขั้นตอนการเชื่อมต่อใช้งานตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi TP-Link ก็ตามนี้นะครับ อันดับแรกเสียบปลั๊กเลยครับ อย่างนี้เลย แล้วก็เสียบสายแลนครับ ผมจะใช้วิธีประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค นี่นะครับ ไฟขึ้นมาแล้ว ไฟ power ขึ้นมา ไฟ signal signal ขึ้นมาแล้วดับไปแล้ว เหมือนเขากำลังเปลี่ยนโหมดครับ เดี๋ยวรอเขาจัดการก่อนนะครับ ดูว่าเขาจะเปลี่ยนโหมดได้หรือเปล่า ผมจะวางไว้แบบนี้นะ ตอนนี้ในมือถือเจอ Wi-Fi ชื่อใหม่แล้วครับ เป็น TP-Link Extender ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อด้วยแอป จะเป็นแอปตัวหนึ่งที่ชื่อ Tether ตัวนี้ดาวน์โหลดได้นะครับ ก็เปิดแอป Tether ขึ้นมา หลังจากนั้นรอสักครู่ครับ พอขึ้นมาแล้วผมจริงๆผมมีรุ่น Archer วี อาร์ สี่ร้อย อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ออนไลน์อยู่ ผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง โดยเพิ่มอุปกรณ์ขยายสัญญาณเลือกเลยครับ ตัวนี้นะครับ อ่า โอเค เป็นรุ่นนี้นะ ตัวนี้ ตรวจสอบสถานะครับ หลังจากนั้นก็กดไปเลยนะครับ เข้าร่วม เขาจะเข้าร่วม Wi-Fi อัตโนมัติ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าชื่อนี้นะครับ ทุกอย่างถูกเขียนสเต็ปมาอยู่แล้ว กำลังค้นหา เขาก็จะค้นหามาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเลือก Wi-Fi ที่คิดว่าเสถียรที่สุดนะครับ ผมจะขยายจากตัวนี้ อ่า โอเค รหัสผ่าน แล้วก็ดัน ขยายจากตัวนี้นะครับ โอเค กำลังพยายามเชื่อมต่อนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ยืนยันสถานที่ตั้งนะครับ โอเค เสร็จสิ้น เข้าร่วม ผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อใหม่เลยนะครับ เขาก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวขยายสัญญาณ TP-Link ตัวนี้ อ่า เสร็จแล้วครับ เชื่อมต่อ เข้าร่วม เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจาก TP-Link นะครับ สังเกตดูตอนนี้ไฟ TP-Link ติด สองดวงแล้ว เป็นสีน้ำเงินทั้งคู่นะครับ เหมือนแอปพยายามบังคับมือถือให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อ แม็กแมน ยี่สิบสี่ underscore ext นะครับ เป็น Wi-Fi จาก TP-Link ตัวนี้ขยายต่อมาอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เพิ่มอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมีตัวบนนี่นะครับ ที่เป็น ที แอล ดับเบิลยู เอ แปด ห้า ห้า อาร์ อี ตัวนี้ก็คือตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ออนไลน์อยู่ด้วย สามารถกดเข้าไปก็จะเห็นตัว Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาเป็น Repeater นั่นเองโหมดนี้นะครับ สามารถกดดูรหัสได้แชร์ได้นะครับ สถานะมีเครื่องเชื่อมต่ออยู่กี่เครื่องนะครับ ด้านล่างจะมีโชว์เครื่องลูกข่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถานะแสดงว่ากี่เครื่อง เป็นคลื่น สองจุดสี่ อย่างเดียวนะครับ ถัดมาการตั้งค่าด้านล่างตรงนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะมาก สามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับ ตัวแรกก็คือการตั้งค่าแบบเร่งด่วน เขาจะ config ใหม่อีกรอบนึง ไม่ต้องสนใจ เครือข่ายสัญญาณครับ คุณสามารถเปลี่ยนสลับตรงนี้ได้เลย สามารถแก้ไข เอส เอส ไอ ดี ปิด Wireless นะครับ รวมถึงเปลี่ยนรหัสต่างๆ เพราะว่าเราควบคุมตัวเนี้ยผ่านตัว Cloud อยู่แล้วนะครับ เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวอื่นก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ถัดมาเครือข่ายหลัก เปลี่ยนเครือข่ายหลักตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเครือข่ายที่เราให้ Wi-Fi ตัวนี้ไปเกาะอยู่นะครับ เป็นตัวแม่นั่นเอง ก็เลือกเครือข่ายหลักตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดไป ตัวช่วยค้นหาตำแหน่งเช็คสัญญาณตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แบ่งปัน Wi-Fi ตัวนี้ก็คือแชร์ กดปุ่มแชร์ก็จะแชร์เป็นรูป คิว อาร์ Code แล้วก็มีชื่อ เอส เอส ไอ ดี มีรหัสผ่านนะครับ ปิดเปิดไฟสถานะได้ สอง ดวงที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ปิดเปิดได้โดยการควบคุมผ่านแอปนะครับ ตั้งค่า แลน ก็คือตั้งค่า ไอ พี address ของ แลน ตอนนี้เขารับอัตโนมัติมาจาก Wi-Fi ตัวแม่อยู่นะครับ แก้ไขได้ แล้วก็สามารถกำหนด ดี เอช ซี พี เองได้ ไอ พี วงไหนจะให้แจกเบอร์อะไรนะครับ ตั้งแต่ไหนถึงไหนก็แก้ได้ตรงนี้นะครับ แต่ผมก็อัตโนมัติหมดเลย อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ถัดไปการครอบคลุมของสัญญาณ Wi-Fi ก็คือปรับความแรงสัญญาณนั่นเอง ผมปรับแรงสุดอยู่นะครับ แล้วก็กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่อง สามารถตั้งค่าเปิดปิดอุปกรณ์รีบูตได้นะครับ ถัดไปโหมดการทำงานนี่แหละครับ ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตผ่านมาเราเตอร์ เชื่อมสัญญาณ Wi-Fi มาหาอุปกรณ์ตัวนี้ แล้วก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi repeat ออกไปให้อุปกรณ์มือถือและคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด สอง โหมด Access Point ก็คือเราเชื่อมต่อสายแลนมาจากเราเตอร์บ้านมาให้ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi TP-Link ตัวนี้ เราก็ปล่อยแค่สัญญาณออกไปหาอุปกรณ์ให้ใช้งานนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ แล้วให้ใช้สายแลนตรงนี้แทนนะครับ หลังจากนั้นก็บันทึกครับ เราก็ reboot ครับ เพื่อให้เขาเปลี่ยนโหมดนะครับ ผมตั้งใจจะใช้โหมด Access Point อยู่แล้ว ผมจะเอาไปเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านด้วยสายแลนไปยังจุดที่ต้องการเพิ่ม Access Point นะครับ ตอนนี้ก็ไฟกระพริบอยู่นะครับ ปล่อยให้เขาเปลี่ยนโหมดสักครู่ ตรงนี้ผมจะเสียบสายแลนเข้าไปนะครับ พอเปลี่ยนโหมดแล้วเขาก็กลับมาออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเจอตัวนี้ ผมจะกลับไปดู ตอนนี้หลังจากที่เปลี่ยนโหมดเป็นสายแลนนะครับ เขาก็จะล้างข้อมูลออกทั้งหมดเลย แล้วกลับไปเป็น Wi-Fi เอส เอส ไอ ดี Default นะครับ โดยที่ไม่มีการใส่รหัสผ่าน คุณจะต้องใส่รหัสผ่านด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราก็รีบใส่รหัสผ่านเป็นรหัสผ่านที่ผมใช้อยู่นี่แหละครับ โอเค บันทึกครับ ตกลง ค่อนข้างโอเคนะ ผมชอบฟังก์ชันนี้นะครับ สามารถซื้อตัวที่เป็นตัวขยายของ TP-Link แบบนี้ ไปวางจุดไหนก็ได้ที่มีสายแลน เราใช้แบบ Access Point Mode เพื่อที่จะกระจายสัญญาณณตรงนั้นก็ได้เลยนะครับ ค่อนข้างนิ่งเขาก็จะพยายามเชื่อมต่อใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่จริงๆผมเชื่อมต่อ Wi-Fi อื่นก็น่าจะได้เหมือนกัน คุยกันผ่านคลาวด์ก็ได้นะครับ โอเค เขากลับมาแล้ว รหัส Wi-Fi เปลี่ยนแล้วครับ ปลอดภัยแล้ว เครื่องลูก เจอเครื่องลูกสองเครื่องนะครับ ความแรง Wi-Fi ก็กำหนดได้เหมือนเดิม กำหนดระยะเวลาเปิดปิดเครื่องได้เหมือนเดิม เปลี่ยนโหมดกลับไปกลับมาได้ครับ คุณสามารถเปลี่ยนโหมดกลับไปเป็นโหมดขยายสัญญาณก็คือเป็น Repeater ได้นะครับ เขาก็จะกลับไปเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi แต่ผมเนี่ยต้องการให้เชื่อมต่อจากเราเตอร์บ้านมาด้วยสายแลนแล้วมาขยายเป็น Wi-Fi อีกทีหนึ่งนะครับ ถือว่าผ่านครับ ค่อนข้างที่จะรองรับการใช้งานได้ดีทั้งสองแบบนะครับ แบบขยายสัญญาณ Wi-Fi ก็ได้ แบบขยายสัญญาณที่เป็นสายแลนมาปล่อยเป็น Wi-Fi ก็ได้นะครับ การตั้งค่าก็มีอยู่ประมาณนี้ท่านใดที่ดูแล้วมีคำถามหรือทำไม่ได้ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาอุปกรณ์ดีๆมาให้ชมนะครับ แล้วก็มาอธิบายวิธีการตั้งค่าด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ